สวัสดีครับ ที่วัดทองทั่วนะครับ นอกจาก วัตถุโบราณที่ คนโบราณทำเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีความสวยงาม แล้วเนี่ยยังมีวัตถุโบราณ บางชิ้นนะครับที่ทำไม่เสร็จ ที่เห็นอยู่ ขณะนี้ คือรูปสิงห์โบราณ ที่ทำไม่เสร็จ นะครับ อันนี้ไม่ใช่ก้อนหินนะครับ เป็นร่องรอยของการ กระทำของมนุษย์แล้ว นะ ที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ก้อนหินที่เกิดมาโดยธรรมชาติ แต่เป็น โครงสร้างของสิงห์ ที่กำลังทำนะก็ทำไม่เสร็จ นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีร่องรอยของ รอยสิวนะครับ รอยสิวที่ทำเป็นรูป โกรนไว้นะครับ ทำเป็นรูปหยาบๆนะครับเนี่ย นะนี่คือการทำไม่เสร็จ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะที่ทำไม่เสร็จ ก็คือทับหลัง2อัน นี่แหละครับคือทับหลังที่ยังทำไม่เสร็จ ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วมันลบเลือนไป ตามธรรมชาตินะครับสังเกตดูนะครับ เพราะว่าชิ้นนี้ แค่ขุดลงนะครับ ยังไม่ได้มีลวดลาย ยังไม่มีโครงสร้างลวดลายอะไร แต่แผ่นนี้ อาจจะมีโครงสร้างลวดลายทำไปบ้างแล้วนะครับเราจะเห็นร่องรอย นี่ครับร่องรอยของลวดลาย ลวดลายอุบะลวดลายดอกไม้นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับเป็น ลายทับหลังลายธาราบริวัตร หรือธาราบริวัตรนี่แหละหมายถึงลายที่เป็นสายน้ำนะครับนี่คือร่องรอย ที่ทำไม่เสร็จ ที่เมือง โบราณแห่งนี้นะครับ ซึ่งเกิดขึ้น อย่างน้อยก็2ประการนะครับที่ทำให้ลวดลายเหล่านี้ ไม่เสร็จ วัตถุพวกนี้ที่ทำไม่เสร็จนะครับ ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับตำนาน พระนางกาไวที่วัดทองทั่วด้วยนะครับซึ่งผมจะได้นำเสนอในครั้งต่อไปเนี่ย มันเกี่ยวข้องกันยังไง มันเกี่ยวข้องกันกับความเป็นเมืองร้างนี่นะครับ ก็คืออย่างน้อยก็ต้องมี2ลักษณะละที่ทำให้เกิดเป็นเมืองร้างขึ้นมา ก็คือตรงจุดนี้ตรงเมืองพระเนียดเนี่ยอยู่ในอำนาจการปกครองของขอมของกษัตริย์ขอมโบราณนะครับ เมื่ออำนาจขอมซึ่งศูนย์กลางอยู่ที่ กัมพูชาในสมัยโบราณเนี่ย ค่อยๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือ บ้านเมืองเกิดโรคภัยไข้เจ็บ อย่างเช่นโรคหานี้เป็นต้น นะครับ อย่าง ในสมัยพระเจ้าสุริยวรมัน ที่ 7 ก็เกิดโรคหาระบาด เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทำให้ อำนาจของ กษัตริย์วรมันที่ 7 ก็ค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง จนกระทั่งมาถึง รัชทายาทองค์สุดท้ายพระเจ้า ศรีชัยวรมันเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นองค์สุดท้ายเนี่ยหรือที่คนไทยรู้จักดีว่าเป็น ในชื่อว่า พระศรีปทุมสุริยวงศ์นี่แหละครับ นะองค์สุดท้ายของกษัตริย์ขอมโบราณที่สิ้นอำนาจไป ก็สาเหตุก็มาจาก โรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งระบาดอย่างหนัก ในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 7 นี้ด้วยนะครับ ก็ทำให้อำนาจขอม ก็ค่อยๆเสื่อมลงและกษัตริย์หัวเมืองที่อยู่ตามหัวเมืองต่างๆนะก็อ่อนแอ นอกจากอ่อนแอ จากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ยังมีการแย่งชิง อำนาจกันอีกนะครับ ซึ่ง ตำนานพระนางกาไว ที่เกี่ยวข้องกับเมืองพระเนียดเนี่ย บ่งบอกไปชัดเจนเลยนะครับว่าการแย่งชิงอำนาจกันนั้น ก่อให้เกิดเป็นเมืองร้างได้ยังไง นะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำเสนอในคลิปต่อๆไป โปรดติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะครับ สวัสดี